ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Lifestyle by somsa จะมา How to วิธี เอา เอา เอาเสื้อเข้านะคะ คือ อันนี้คือใหญ่ไปค่ะ ใหญ่ไป คือเข้าทั้งตัวน่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายแขนยันถึงชายล่างอะค่ะ มาค่ะ จะมาดู How to และวิธีการนะคะ มา lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น เอาเข้าทั้งปลายแขนนะคะ เอาลูกค้ามาเอาหรือว่ายังไง เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ปลายแขนนะคะ สวัสดีจ้า มาใครไม่รู้อ่ะ ปึ๊บว่าลูกค้าอ่ะ เนี่ยค่ะ คือเข้า อันนี้คือปลายแขนนะคะ แล้วก็ เข้าข้างละนิ้วค่ะ คือใหญ่แต่ไม่เยอะอ่ะ หวัดดีจ้า
พี่เคยตัดเสื้อแบบนี้ไหม
ตัดเหรอ
มีมีคนมาตัด
ตัดหรือจะมาแก้คะ
มีคนมาแก้ไหม
มีค่ะ มีสิ ถ้าเรื่องแก้มี แก้ทรงอ่ะ ยังบ่อยด้วย
แบบนี้นะไม่เพิ่งเพิ่งเอาไปล่าสุดเนี่ย
อ่ะ อ๋อ ยังค่ะ โอ้ ของ เจ เอส เหรอ ยังค่ะ ยังไม่เห็น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกค้ามาถามงาน เนี่ยค่ะ สไตล์เอาเข้าทั้งตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เอาเข้าทั้งตัวมาถึงรักแร้ นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งไล่มาให้ให้จบค่ะ นี่คือสไตล์การเอาเข้าทั้งตัวนะคะ ให้จับดูว่าสะโพกแน่นขนาดไหนนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามช่องเหลืองมาเลยนะคะ อันนี้ลักษณะ how to เอาเข้าทั้งตัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ เพราะว่าข้างละนิ้วละ เนี่ยค่ะ นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็เท่ากันนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ข้างละนิ้วเท่ากันค่ะ เนี่ย ตัดเลยนะคะ ที่เรา กะไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปโค้งนะคะ ย้ำตะเข็บให้ลูกค้าอีกหน่อยนึง ย้ำตะเข็บนะคะ ลักษณะย้ำตะเข็บ ย้ำตะเข็บ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราไปโค้งริมนะคะ โค้งริมของผ้า เนี่ยค่ะ จับดูนะคะ เนี่ย อันนี้เย็บซ้ำให้ลูกค้านะคะ ช่วงรักแร้ เนี่ยค่ะ ต้องเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ อย่า อย่า หลังจากนั้นเราก็นำไปโค้งเนี่ยค่ะ โค้งเสร็จแล้วก็ วิธี วิธีเอาผ้าเข้า อย่าเอาเข้ารัดจน จนจำนะคะ คล้ายๆกับ อก อกสามแปดให้เหลือไว้สี่เอ็ดหรือสี่สองอะค่ะ แต่ถ้าสี่ห้าสี่หกก็ตัดทิ้งอะค่ะ ก็คือให้เหลือทั้งสองข้างต้องเหลือสามนิ้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ผ้ายืดอะ ถ้าผ้ายืดก็รัดรูปได้อะค่ะ How to นะคะ วิธีแต่งผ้า ไลฟ์เนี่ยค่ะ ก็ตัดให้เหลือนี่นะคะ ข้างละนิ้วค่ะ ข้างละนิ้ว แต่ทางนั้นทั้งนี้ก็ต้องเหลือให้ลูกค้า อย่ารัดนะคะ ถ้าสไตล์นี้เขาจะ เขาจะยังโล่งอยู่ค่ะ แต่ที่มันโล่งไปก็คือเขาใหญ่ไปอะค่ะ ลูกค้าดูแล้วมันไม่เข้ารูป แต่เข้ารูปทั้งนั้นทั้งนี้ก็อย่าให้รัดนะคะ ต้อง ก็ยังบอกแหละ อกสามแปดให้เหลืออยู่สี่เอ็ดสี่สองอะค่ะ ผ้ายืด แต่ห้าสิบ สี่ห้าสี่หกเราก็ตัดทิ้งนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีเอาผ้าเข้าให้ลูกค้า เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังอ้วนอยู่นะคะ แต่ก็ คือไอ้ที่ปล่อยไว้อะใหญ่ไปอะค่ะ วิธีเอาข้างเข้าทั้งตัวของลูกค้านะคะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ก็เฉลี่ยเอานะคะ อย่าให้รัดรูป ถ้ารัดรูปก็ไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ เอาออกข้างละนิ้ว เนี่ยค่ะ ถึงปลายแขน ทั้งนั้นทั้งนี้อย่าให้รัดไปนะคะ เผื่อให้เหลือตะเข็บรวมทั้งสองข้างอ่ะสามนิ้ว ก็อย่างที่บอกนั่นแหละว่ารัดรูป อกเขาสามแปดก็ให้เหลือสี่เอ็ด สี่ สี่เอ็ดหรือสี่สิบยังยังไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ วิธีบอกว่าเอาเข้านะคะ ขอบคุณค่ะ see you next to see you next clip ค่ะ